มาจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถ่ายบูมแมลงหนึ่งสอง
งงอ่ะ
เหมือนรำดาบเลยได้ไหม
อ่ะชิมสิชิม
มึงรำดาบเหรอ
ชิม
เออดีว่ะ
นี่คืออะไรนี่คือเนื้อใช่ไหม
เนื้อย่างอร่อย
อ่ะ
โอ้โห หัวดีที่มันไม่แหลม
มันเล็งยากมากถ้าเข้าปาก
เอาร้อนเหรอ
อร่อยไหมจ๊ะ
ร้อน
อร่อยไหมจ๊ะ
ฉันว่าแปลกๆต้องกรอบนอกนุ่มใน
เออ
โอ้ยร้อน
เดี๋ยวบ้วนออกมา
เดี๋ยว
อร่อย อีกหน่อย
หน้ามึงเวชั่นมาก
น่าเยี่ยม
ขึ้นนะแขกอะมึง
อ่ะแล้วเท่าไหร่ให้ทาย
สามสิบ
ยี่สิบห้า
ไป
ลูกไปเหรอ
ไม่ได้อ่ะ อร่อยไหมจ๊ะแม่ตอบกูสิอร่อยไหม